ครับ ต่อไปก็จะเป็น What New SolidCAM สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ What New จะอยู่ในคำสั่ง Face นะครับ จะเป็น option เพิ่มเข้ามาชื่อว่าตัว Roll In นะครับ ตัวนี้เป็น option ที่มาช่วยในการเข้ากัดชิ้นงานครั้งแรกนะครับ ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบการเดินเป็นแบบ Hatch นะครับ เดินเป็นแบบ One Way นะครับ อันนี้นะครับตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับจะทำการสร้าง arc นะครับ ตามตัวเลขที่เราใส่ใน Roll In นะครับ ว่าจะให้ arc เท่าไหร่ก่อนเข้านะครับ ตัดเฉือนชิ้นงานนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูตัว line toolpath ว่าตัวโปรแกรมจะสร้างให้เป็นลักษณะไหนนะครับอ่านี่พอเรากดเดินเป็นแบบ single step นะครับอ่าก็จะเห็นนะครับ tool เริ่มเดินตามเส้น line toolpath นะครับ ครั้งแรกก็จะ arc เข้านะครับ จากนั้นก็ยกแล้วก็เริ่ม step ต่อไปนะครับ การเดินลักษณะนี้นะครับ ทางผู้ผลิต tool เองที่เป็น mini insert นะครับเขาแนะนำมาว่าเดินแบบนี้จะช่วย save tool นะครับ แล้วก็เพิ่ม tool life ได้ดีขึ้นนะครับ